ส่วนการผสมปุ๋ยของผมเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มีดิน นิดเดียวนะครับใส่ดินนิดนึงแล้วก็ขี้งัว แล้วก็ขุยมะพร้าวแล้วก็มะพร้าวสับ นะผมแล้วก็ขาดอย่างเดียวก็คือแกลบเท่านั้นเองแกลบดิบนะ แค่นี้ครับที่ผมใช้อยู่ใน Kuanphana Garden นะ เนี่ยแค่นี้เองครับโอ้โหกุหลาบงามมากนะ ประมาณนี้สูตรนี้นะ ถ้า เพื่อนๆที่กำลังเป็นมือใหม่ ทำสวนทำอะไรเนี่ย ก็ลองเอาสูตรนี้ไปใช้นะครับ ผมโตกุหลาบงามมาก ใส่ดินให้เขาด้วยแต่ว่าดินนิดเดียวพอ เน้นไปทางขุยมะพร้าว มะพร้าวสับแล้วก็แกลบครับผม นะขี้งัวด้วยนะประมาณนี้ครับผม แจ่ม นี่ เขาออกช่อดอกแล้วนะสุพรรณิกา ครับผมก็เป็นตามคาดหมายนะครับว่า สุพรรณิกาเนี่ยเขาจะออกดอกก่อนปีใหม่เนี่ยเขาจะออกดอกนะครับ แล้ว ตามมาติดๆก็คือเหลืองเชียงรายแล้วก็สเหลาเนี่ยเขาจะออกดอกก่อน นะครับ แล้วถึงจะไป ชมพูบันทิพย์แล้วก็ กาลปะพฤกษ์ นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะ นี่ สเหลานี่เขาจะออกดอกก่อนนะ นี่เห็นไหมออกดอกแล้ว ครับผมแล้วก็เดี๋ยวต้นนี้เขาจะออกดอกเป็นสเหลา แล้วชมพูบันทิพย์เนี่ยเขาก็จะออกดอกพรึบไปเลยนะครับผมเขาจะออกดอกประมาณกุมภานะ ก็ประมาณนี้นะครับเป็นอุโมงค์ชมพูบันทิพย์นะครับ ประมาณนี้เลย พอย้อนกลับมาด้านนี้นะครับ ด้านที่จะไปแท้งน้ำนะ ผมก็จะ ขุดเอากล้วยมาลงนะครับ แนบกับ อันนี้คือ มะกรูดใช่ไหม กล้วย มะกรูดกล้วย แล้วก็มามะนาวไร้เม็ดนะครับลูกใหญ่นะ แล้วก็กล้วย แล้วก็มะนาวแป้นนี่มะนาวลูกเล็กนะมะนาวลูกเล็ก แล้วก็ มะนาวลูกใหญ่ครับมะนาวไร้เม็ด อยู่ใต้ต้นกล้วยนะ อันนี้ผมย้ายมาจากตรงจุดนู้นนะครับเพราะว่าเขาเกะกะทางเดินนะก็เลยย้ายเข้ามาตรงนี้นะครับ อ่ะ แล้วมาตรงนี้นะ นี่ ครับผมก็ จะเป็นส้มอันนี้เป็นส้มแมนดารินนะ ส้มแมนดารินที่ผมเพาะจากเมล็ดนะครับ แล้วก็ผมก็เอาต้นกล้วยมาประกบเขาไว้นะเพราะว่า ให้เขาบังร่มอะไรนิดหนึ่งนะ ส่วน ละมุดเม็กซิโกเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะออกลูกแล้วนะ เริ่มออกลูกเป็นเซตใหม่แล้วนะ เขาก็ออกเยอะนะครับ เยอะนะ แต่ว่าเขาจะซุกๆอยู่นะเนี่ย เยอะนะครับ นี่เห็นไหมเยอะนะ เนี่ย เขาออกเยอะอยู่ครับ เพียงแต่ว่า เขาจะลูกใหญ่มากนะ อ่ะ ตอนนี้ เดี๋ยว หลังจากสิ้นปีนี้เขาก็จะเป็น รายการมะม่วงนะครับ ออกนะครับ อ่ะอันนี้กระบะพฤกษ์กระบะพฤกษ์กระบะพฤกษ์ตรงนี้3ต้นเนี่ย ผมจงใจที่จะให้ background ตรงเนี้ยเป็นซากุระเมืองไทยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นสระน้ำใช่ไหม สระน้ำเนี่ย ตรงกลางเนี่ยจะมีรูปปั้น เป็นรูปปั้นม้าบินนะ อยู่ตรงกลางเลย แล้วก็จะมีน้ำพุ ที่รอบตัวม้าบินนะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นสระนะสระนี้จะไปถึงแค่ก้อนหินตรงนั้นนะครับ เราจะแบ่งครึ่งกันนะ แล้ว หลังจากหินก้อนนั้นไปเนี่ย ก็จะเป็นลานนะครับ เป็นสวนหย่อมนะ แต่ว่า ทำเป็นลานปูนนะครับ ไม่เอาดินนะครับ เพราะว่าดินเนี่ยมันมีปัญหาแมลงมดอะไรเยอะมาก ถ้าเกิดเราไปปูเสื่อนั่งเนี่ย มดกัดตูดแน่นอนนะครับ <laughs> ครับผม อันนี้เป็นการทดลองเอามาปลูกนะ พวกช้างเหลืองช้างขาวบอนกระดาษอะไรพวกเนี้ย แล้วผมก็จงใจที่จะให้ตรงนี้เป็นสวนกล้วยนะ เป็นดงกล้วย นะครับเขาก็เป็นไปตามที่ผมวางเอาไว้นะครับ แล้วผมก็ย้ายต้นมะม่วงมาอยู่ตรงนี้ต้นหนึ่งเพื่อให้เขามีการบดบังตรงแทงน้ำนิดหนึ่ง แล้วผมก็เอา พวงคามสีขาวนะครับ พวงคามขาวเนี่ย ผมก็เอามาไว้ตรงจุดนี้ ผมต้องการให้เขาเลื้อยไปที่แทงน้ำ ให้แทงน้ำมีพวงคามสีขาวนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็พอมาตรงนี้ปุ๊บ ผมก็ขนาบแทงน้ำด้วยกระปะพฤกษ์ ซึ่งกระปะพฤกษ์เนี่ย จะเป็นดอกสีชมพูเป็นซากุระเมืองไทย ผมอยากให้มีอยู่ตรงนี้ด้วยข้างแทงน้ำนะครับ นี่ นะสวนฝรั่งหงเป่าสือนี่ ก็ออกผลตอนนี้ก็ประมาณสัก20กว่าลูกนะครับ ตอนนี้ผม ต้องการเอาไม้ดอกเลื้อยเนี่ยเลื้อยขึ้นไปบนหูกระจง ผมอยากจะดูว่า พอเขาเลื้อยขึ้นไปแล้วหูกระจงมีดอกเนี่ย มันจะเป็นยังไง ก็เป็นการทดลองนะครับ ว่าให้เขาเลื้อย ผมอยากให้เขาเลื้อยขึ้นไปบานบนหูกระจงเพราะหูกระจงเนี่ยเขาจะไม่มีดอกนะครับผมก็จะเป็นไม้บังร่ม ผมอยากให้เขาเลื้อยขึ้นไป แล้วไปดูซิว่า หูกระจงมีดอกเนี่ย มันจะเป็นแบบไหนนะครับอ่ะประมาณนี้เลยนะ นี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนว่าณตอนนี้เขาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมณตอนนี้เขาเป็นอย่างนี้ กาลปะพฤกษ์ซากุระเมืองไทย เดี๋ยวดูเดือนมีนาเขาจะเป็นยังไง โปรดติดตาม รอสักพักใหญ่ๆนะครับ ครับผมก็ จะพามาอัปเดต ดอกไม้นะครับ ผม ก็ เป็นการ เจริญเติบโตของ ไม้ดอกต่างๆนะครับ ครับผมก็มีความหลากหลายนะ อันนี้ชบาเมเปิลเขาก็ ดอกเขาก็สวยนะ เนี่ยดอกเขาก็เป็นสีเดียวกับใบนะ ครับผมแล้วก็เป็น กุหลาบ อันนี้ก็ สายพันธุ์ชาเอมานูเอลนะครับ เป็นสายพันธุ์อังกฤษนะ ครับผมต้นเขาก็จะสูงหน่อยนะ ครับชาเอมานูเอล แล้วก็ส่วนข้างล่างเนี่ยผมซื้อมารวมๆเนี่ย ก็จำชื่อไม่ได้นะ ครับผมก็เป็นกุหลาบหมดเลยนะ กุหลาบนะครับกุหลาบ1 2 3 4 5 6 7 8 9ต้นนะครับตรงนี้นะครับกุหลาบตรงนี้9ต้นนะ แล้วก็มาตรงนี้จะเป็นกุหลาบอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นกุหลาบมอนนะ กุหลาบมอน แต่เขาสูงมากแล้วนะครับผม อันนี้เป็นกุหลาบที่ผมซื้อมา เมื่อประมาณสักปีกว่าๆนะ ที่ปลูกอยู่ที่อพาร์ตเมนต์นะครับและเขาไม่งามไม่โตไม่อะไรเลยนะพอมาที่นี่เขาพุ่งเลยเห็นไหมครับและดอกเขาเยอะมาก นะครับผมค่อนข้างที่จะรู้แล้วครับว่าเขาต้องใช้ดินอะไรนะครับ เพราะว่าตอนนี้จับจุดเขาได้แล้วกุหลาบทุกต้นที่ซื้อมานี่งามหมดครับ สวยงามหมดเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดู กุหลาบเลื้อยที่อยู่รั้วหน้าบ้านนะครับว่าตอนนี้เขางามแค่ไหนอ่ะไปดูกันเลยดีกว่าอย่ารอช้า <laughs> ดูครับนี่ โอ้โห ครับผม Summer Snow เลยนั่นโอ้โหดูดิ ครับเราก็อันนี้เราก็เด็ด ดอกเขาออกนะครับเขาบานเต็มที่แล้วดอกเขาก็ใหญ่พอสมควรนะ ดอกใหญ่เหมือนกันนะ นี่เขากำลังพุ่งเลยนะ ก็แสดงว่า เราใส่ดินใส่ปุ๋ย นะครับ มันถูกของเขาแล้วก็คือหมายถึงว่าเขาชอบแบบนี้ นะครับก็ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ สวนมังกรเนี่ยเขาก็โตขึ้นเยอะเลยนะครับเดี๋ยวไปดูนี่นะครับ ไปดูนี่ครับ นี่ ข้ามาอัปเดตต้นไม้ดอกไม้กันนะครับนี่ เฟื่องฟ้าหัวใจเนี่ย ตอนนี้ดอกเขา เริ่มอลังขึ้นทุกวันเลยนะ ครับผมก็ให้ปุ๋ย มีขี้งัวนะ ขี้งัวกับ ปุ๋ยเคมีก็คือสูตร16นะสูตรเสมอ ก็เนี่ยใส่ให้เขานะครับ เขาก็เนี่ยดอกอลังเลยตอนนี้ดอกเขาอลังมากนะครับผมส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ผมต้องการให้ รั้วด้านข้างเนี่ย ที่ประกบกับซุ้มหัวใจเนี่ยผมต้องการให้เป็น พวงครามนะครับ เลื้อยที่รั้วไป พวงคามนี่จะคู่กับบานบุรีครับ เดี๋ยวเขาก็จะเลื้อยขึ้นไปข้างบนนะครับ ตรงนี้จะมีดอกไม้พวงคามกับบานบุรี ฝั่งนี้ก็เช่นกันครับ พวงคามกับบานบุรี เดี๋ยวเอาบานบุรีมาลงตรงนี้นะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในกระถาง แล้วก็ พวงคามเขาก็ กำลังจะแตก นะครับ เดี๋ยวพอเขาเลื้อยผมก็จับขึ้นข้างบนนะครับ อันนี้เขาก็ขึ้นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวให้เขาแตกยอด แล้วก็เลื้อยตรงเนี้ย รั้วตรงเนี้ยด้านหน้าเนี่ย จะเป็นพวงคามกับบานบุรี ที่เขาจะขึ้นเต็มเต็มตรงนี้เลยนะ พุ่มเลยนะ เหมือนกันเลยนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวจะพามาดูข้างนอก อะไรนะตัวแตนใช่ไหมแตน ผมโดนต่อยซะจนพรุนไปหมดแล้วนะร่างกาย จนพิษมัน ไม่ทำอะไรผมได้แล้วนะครับ เพราะว่าพิษมันอยู่ในร่างกายผมเยอะเหลือเกินนะครับ นี่ มาดูนี่เลยเนี่ย ทานตะวันนะครับโตวันโตคืนแต่เขาไม่ได้เต็มพื้นที่นะ นี่แดงจินดา ดูใบเขาเด้งแล้วเห็นไหมครับนี่ใบเขาเด้งแล้ว ใบเขาเด้งขึ้นแสดงว่า ข้างล่างเขาเนี่ยรากเลิกอะไรเขาหากินได้แล้ว นะ ครับผมก็ประมาณนี้นะ โอเคครับผมโอ้โหสวยงามจริงๆเลยดอกเขาอลังมากนะ นี่ดูด้านหน้า โอ้โหดูดอกเขา นะ นี่คือ เฟื่องฟ้าหัวใจ Kuanphana Garden ครับ
ขวัญพนา คารา โมเดล